อันนี้เป็นไฮไลท์นะครับ นี่เป็นอะแดปเตอร์ของรถคันนี้อันเก่านะ ซึ่งแม่บอกว่ามันชาร์จไม่เต็มสักที มันไม่เขียวสักที คือถ้ามันเต็มไฟตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวใช่ไหม นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เพิ่งซื้อมานะครับ หายากมากนะ 24 โวลต์หัวเหลี่ยมเนี่ยนะครับ เอ้ย วัตต์ไม่ อะไรวะ โวลต์ 24 โวลต์ นะ หัวเหลี่ยมนะครับ อันนี้กล่องของเขานะอ่ะผลสรุปของคลิปนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ ใช้ได้หรือไม่นะ เดี๋ยวคอยมาดูกันตอน ในรายละเอียดของคลิปนะครับ
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการสกูตเตอร์ไฟฟ้าพาเลาะนะครับ ชื่อรายการนี้มันยาวจังเลยอ่ะ จะเปลี่ยนเป็นอะไรดีอ่ะ รถไฟฟ้าพาเลาะก็ยังยาวอยู่ดี <laughs> ตัดออกไป2พยางค์อ่ะ anyway นะครับ ทางช่องท่องหล้ากับหล่าเนสและ108share นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องและทดลองใช้งานอะแดปเตอร์ชาร์จรถไฟฟ้าคันนี้นะครับ ซึ่งความพิเศษของมันเนี่ยก็คือปกติรถเล็กๆแบบนี้นะครับ ถือว่าเล็กอยู่นะ เพราะว่ามีแบตเตอรี่แค่ 2 ลูกนะครับ ลูกละ 12 โวลต์รวมเป็น 24 โวลต์ มันหัวชาร์จเนี่ย ปลายอ่ะ output อ่ะ มันจะเป็นรูแบบกลมๆ เหมือนกับคันสีแดงที่เราเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งตอนนี้พี่สาวได้จิกไปแล้วไปใช้ที่โรงพยาบาล <laughs> ไปใช้ที่ทำงานเฉยนะ มันหายากมากนะครับส่วนใหญ่ 24 โวลต์เนี่ย มันจะเป็นแบบรูกลมๆนะครับรวมทั้ง 36 โวลต์ก็เป็นกลมๆเหมือนกัน แบบทรงยอดนิยมเลยนะฮะแต่คราวนี้ร้านนี้เขามีมาให้นะครับ ก็ดีมากเลยนะครับ แต่ว่า เอาจริงเรายังไม่ได้ทดสอบนะครับ จริงๆ ส่วนตัวเรา test เองไม่เป็นด้วยนะครับ เราเช็คเองไม่เป็นด้วยนะ ว่ามันเสียที่อะแดปเตอร์หรือเสียที่เต้ารับตรงนี้นะครับ รูเสียบตรงเนี้ย นะครับซึ่งจริงๆ พี่เขยแกเช็คได้นะ แต่ว่า แกก็ยุ่งๆนะครับ ไม่ได้รบกวนแกเนาะอ่ะถ้าไม่เชื่อนะว่ามันเป็น หัวแบบนี้นะ แต่แบบ 24 โวลต์จริงๆ อะไรอย่างงี้ก็ดูตรงนี้นะครับ ไหนล่ะ นี่ output นะครับ เป็น direct current เป็นกระแสตรง 24 โวลต์ 1.6 A คือแอมแปร์มั้งไม่รู้เหมือนกัน ตัวหลังเนี่ยไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะครับ แต่ร้านเขาบอกว่าใช้ได้นะครับ โอเค เขาบอกว่าใช้ได้ก็ใช้ได้ <laughs> นะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะ ส่วนหนึ่งก็เอาไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็เอาไว้ชี้เป้าให้เพื่อนๆนะครับ ที่ใช้รถสกูตเตอร์ไฟฟ้าหรือรถจักรยานไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่มันจะเป็นหัวชาร์จแบบกลมนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นแบบเหลี่ยมเนาะเขาเรียกแบบเหลี่ยมนะครับ ก็คือแบบเนี้ย ซึ่งที่ร้านนี้เขามีมาให้นะครับ โอเค ในนี้มีอะไร โปรดรีวิวให้ 5 ดาวนะครับ แล้วก็มีนามบัตรนะครับ business card มาให้นะ นามบัตรเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก business card นะ business นะ ไม่ใช่ business หรือว่าอะไรทั้งนั้น business ก็ไม่ใช่ business card แล้วก็ไม่ใช่ name card ด้วยนะ <laughs> บอกไว้เป็นความรู้นะเพื่อนๆอ่ะ ก็ข้างในมีห่อ bubble มาให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะ bubble ออกจะให้ดูข้างๆกล่องว่าเป็น 24 โวลต์กี่แอมป์ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทั่วไปนั่นแหละนะ Brand Electric Vehicle Special Charger for Electric Vehicle อ่ะตรงนี้นะครับ บอกว่าเป็น 24 โวลต์นะ มันจะเป็นกล่องแบบ สหกรณ์นะ <laughs> แบบใช้ร่วมกันหลายหลายตัวหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ สติกเกอร์มาดีกว่าของติดรถนะครับ <laughs> ของติดรถดูดิ คือ ไอช่องที่เบ้าที่ให้ติดเนี่ย โมที่แบบว่ามันมีมาให้ติดสติกเกอร์เนี่ย มันเล็กกว่าตัวสติกเกอร์นะครับ <laughs> ทำให้สติกเกอร์เนี่ยมันลอกล่อนออกมาแบบนี้นะแต่ว่าอันนี้แบบมาแบบพอดีเลยเนาะอ่านดูอีกทีหนึ่งนะครับ 24 โวลต์ 2 แอมป์นะ A มันย่อมาจากแอมแปร์หรือ MR วะ นั่นแหละสักอย่างหนึ่งนะฮะ เป็นหัวเหลี่ยมนะครับ อ่ะ จะเอารูปไหนเป็นรูปปกดี <laughs> หลายรอบว่าจะสังเกตเห็นว่าแบบเอามาเรียงเรียงหลายรอบรูปนี้แชะ <laughs> โอเค ลองสักทีนะครับ แล้วก็ตัวของเก่าเนี่ย สายค่อนข้างสั้นนะครับ ไม่น่าถึงเมตรนะ เนี่ยปลายสายเนี่ย สองฝั่งเนี่ยไม่น่าถึงเมตรนะครับ ซึ่งอันใหม่เนี่ยภาวนาให้ยาวกว่า อันนี้ราคา200กว่าบาทนะครับ เหมือนเดิมก็ เป๊ะๆนะครับ รวมทั้งรายละเอียดอย่างอื่น รวมทั้งการสั่งซื้อเนี่ยก็ไปคลิกดูได้ ใน ลิงก์ใต้ในคำอธิบายใต้คลิป โอ้ สั้นกว่า อันใหม่สั้นกว่าของเก่านะครับ นะไม่เป็นไร เรามีเทคโนโลยีที่เรียกว่า ปลั๊กพ่วงอยู่ครับเดี๋ยวปัญหาก็คือช่วงก่อนหน้านี้อย่าลืมไปตัดออกด้วยนะ ปัญหาก็คืออันเนี้ยเป็น2รูใช่ไหมจริงๆมันมีวิธีแฮกนะ ก็คือแกะฝาอันนี้ออก นะฮะแกะฝาอันนี้ออก แล้วเราก็เอาแบบที่มี3ขาเนี่ย ที่มันมีสายกราวสายดินเนี่ย เสียบเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่ต้องหักขาออกนะครับ ขาที่3มันก็จะเข้าไปประมาณนี้ แต่ว่าฝาอันเนี้ยมันก็จะแบบละเกะละกะ อาจจะแบบหายไปอะไรอย่างงี้นะแล้วบ้านเราก็ไม่ได้มีสายดินอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็หักมันออกไปเลยนะ <laughs> แล้วก็เสียบเข้าไป นะฮะ แล้วก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะใช้งานได้หรือไม่ นะฮะ ราคาหอมแดงไตรมาสนี้จะพุ่งสูงขึ้นหรือไม่ อ่ะปิดก่อน อ่ะ ตรงนี้จะมีไฟ แบบ แบบว่าสลัวมากอ่ะสลัวจิตมากเลยอะ มันมีไหมอ่ะเดี๋ยวลองปิดนะ อ่ะโอเคนะครับมีไฟอยู่นะ ไฟแต่ว่าไฟอ่อนมากแล้วก็ถ้าเต็มแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบนี้ นี่อันนี้คือมันดูดไฟออกมานะดูดไฟออกมาจากตัวรถนะครับ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วคราวนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่า อาการเท่าที่ฟังแม่เล่าให้ฟังก็คือตัวเนี้ย มันชาร์จแล้วมันไม่เขียวสักที มันไม่เต็มสักทีนะครับ ซึ่ง เราก็ถามแม่ต่อว่าแล้วที่ตัวรถอ่ะมันเต็มไหมนะครับ ไฟที่ตัวรถอ่ะมันจะมีหน้าจอบอกใช่ไหม ตรงนี้ เนี่ยนะครับ มันเต็มไหมแม่แกก็บอกว่าไม่เต็มเหมือนไม่เต็มอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแล้วกันนะ ชาร์จทิ้งไว้ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดนะครับ เต็มแล้วให้รีบถอดนะ ชาร์จได้บ่อยเท่าที่อยากชาร์จนะ แต่ว่าอย่าชาร์จทิ้งเอาไว้จนแบบ จนนานนานเกินไปอ่ะ คือแบบเต็มแล้วก็ไม่ถอดสักทีอะไรเงี้ยแบตมันจะเสื่อมไวนะฮะโอเค ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งตอน สัก3 ชั่วโมงแล้วกันนะครับ ตอนนี้มัน2 ขีดใช่ไหม ดูอีกทีหนึ่งนะ2 ขีด 2 ขีดยังไม่ได้ขับนะ ถ้าบิดเนี่ยมันจะลดลง1 ขีดหรือ2 ขีดนะครับ ลดแบตตะกั่วกรดจะเป็นแบบนี้นะ เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ อีกสัก2 ชั่วโมงมาดูกันนะครับ ถ้ามีขีดนี้ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่า อะแดปเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้นะฮะ โอเค ไม่สั้นละคลิปนี้ <laughs> เหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงนะครับ แต่เราร้อนใจอยากรู้ผลแล้วว่ามันเป็นยังไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกไว้ตอนต้นคลิปว่าไม่ควรจะชาร์จข้ามวันข้ามคืน อย่าชาร์จแบบเต็มแล้วเนี่ย อย่าชาร์จต่อมันไม่ดีกับแบตประเภทนี้ก็คือแบตตะกั่วกรดอะแบตน้ำกรดอะแต่เราก็ไม่ได้รู้ความจริงจากผู้หญิงคนนี้นะ ก็คือว่ามันเสียที่เต้าเสียบนะ เสียเงินทิ้งเลยเนี่ย
ตอนนี้นี่ก็ชาร์จตัวเก่าอยู่
อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็แม่ก็ถอดตัว ใหม่ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ตัวใหม่นะฮะนี่ตัวเก่านะ ก็คงจะได้ปิดคลิปไปเลยแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวดูไฟนะว่ามันจะเพิ่มหรือเปล่า ตอนนั้นมัน2 ขีดใช่ไหม โอเค อันนี้3 ขีดละนะครับ เข้าปกติค่ะ ว้าย เสียเงินเลย
เสียเงินเสียดายใครจะซื้อต่อไหม
ไม่มีหรอก อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ คลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ ช่วยกดแชร์แชร์ subscribe นะครับ ไปเช็ค
บ๊ายบาย
ปลั๊กให้ดีๆแล้วกันนะ มันมีหลายอย่างมาก เต้าเสียบจากไฟบ้านนะครับ
อืม
เสียข้างในนี้นะครับ หรือว่าเสียที่เต้ารับที่ตัวรถอะไรเงี้ยถ้ามีอุปกรณ์ที่มันเป็นตัวกิ๊บๆจิ้มๆอะไรเงี้ย มันเช็คได้นะฮะ
เอ๊ะ
ก็ลองไปเช็ค
ถ้าอย่างนี้